นักร้องดังหนุ่มกะลาแจ้งข่าวติดโควิดอีกราย เข้ากักตัวที่โรงพยาบาล เลื่อนงานร้องเพลง ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ออกมาแจ้งข่าวติดโควิด สิบเก้า สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดี หนุ่มกะลา หรือที่มีชื่อจริงว่านพสินแสงสุวรรณ เจ้าของเพลงดัง ขอเป็นตัวเลือก รอ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว และอีกหลายๆเพลงค่ะทำให้เจ้าตัวนะคะต้องออกมาเลื่อนงานร้องเพลงทั้งหมดทันที โดยหนุ่มกะลานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์รูปตัวเองชูสองนิ้วค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่า ผมติดเชื้อโควิดนะครับ ตอนนี้มากักตัวที่โรงพยาบาล ต้องขอโทษร้านและแฟนคลับที่ต้องเลื่อนงานออกไปก่อนครับ หลังจากที่โพสต์รูปไปนะคะ ก็มีเพื่อนในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับนักร้องดังเป็นจำนวนมากค่ะ หญิงวันก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณหนุ่มกะลาหายเร็วๆนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ